สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 30 กรกฎาคม 68 มาตามนัดครับพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายพี่ประกายครับ พร้อมกับเลขบนเด้อครับผมครับเลขล่างพี่ประกายกะลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ลงไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้อีกรอบนึงนะครับผมนี่ลงไปแล้วครับ เลขล่างพี่ประกายครับ เพิ่นก็แถมเลขบนให้ด้วยครับผมหน่วยบน2 3 4ครับผมคลิปที่เพิ่นให้เลขล่างครับพี่น้อง แถมหน่วยบน2 3 4ครับผม เอา หน่วยบังหันเลข บนพี่ประกายกับเข่า2ด้วยครับพี่น้อง10หน่วย1 2 3ครับพี่น้องเนาะครับผมนี่ ว่ากันตามสูตรครับผมเลข10หน่วยเดินดีมากเด้อครับผมครับ เอางวดนี้ครับพี่น้องเนาะเลขบนพี่ประกายพร้อมกับสรุปบนล่างนี่แหละครับผมโค้งสุดท้าย ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพี่ประกายเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพี่ประกายกันเลยครับ พี่ประกายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะกามาเชีย
ครับผม มา ตามนัดครับผมเลข บนครับผมบัดนี้
บนเนาะ
เลขบน ครับ
จังว่าเลขกับ เล่นพ่อประมาณจักหน่อยเนาะเพราะว่ากับ ไทยกับกอติดข่าวเนาะ
ครับผม
สถานการณ์บ่ไกลดีกะแบบเข้ากับตัวแบบว่าแบบทำมาหากินก็ยังลำบากอยู่นะ
ครับ ครับผม
เล่นจักหน่อยเนาะเล่นจักหน่อย
ครับ แมน ครับ
ส่งกำลังแรงใจไปให้ทหาร
ครับผม
ให้เพิ่นปลอดภัยแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ติดชายแดนแล้วเพิ่น
ครับ
ปลอดภัยเพราะว่ายังกลับเข้าไปบ่ทันได้นะ
แมนอยู่ครับผม
เฮาก็ ขอติดข่าวนั่น มากกว่าแล้วก็เฮากันเล่นจักหน่อยสินะพวกเพิ่นบ่ทัน แต่กลับไปทำมาหากินได้แล้วก็ลำบากนะเฮาก็ เอาเบิ่งเป็นตัวประกอบเนาะ
ครับผม
เฮาก็เฮ็ดไว้หลายมื้อละล่ะเลขก็ได้แต่ว่าก็เบิ่งแต่ข่าว
เอา
ไอ้ ทางไอ้พุ่นละชายแดนเพิ่นบ่ได้ละสายตาอดหลับอดนอนคือกันเฮาก็ได้นะ
แม่น ครับ แม่นครับก็เป็นห่วงพี่น้องชาวไทยนำกันนะครับผมครับ
แม่นบ่ว่าลำบากเนาะอยู่กินก็โอ้ยสิเข้าไปบ้านก็ยังไปบ่ทันได้จังซี่นะ
แม่น ครับ
เงินทองเฮาก็หายากเด้เนาะเฮาใช้ชีวิตยังบ่ทันได้ปกติอ่ะ
ครับผม
แต่ผู้เฮาเฮ็ดอยู่คักๆก็ยังกันนี่อยู่ผู้บ่ได้เฮ็ดนั่นแล้วเนาะลำบากแหละ
เอาขังใดก็สู้ๆเด้อครับผม
เอา ได้ก็ให้ปลอดภัยทุกๆคนค่ะ เบิ่งเสียงเป็นพอได้ลุ้นค่าเฮาได้โชคเนาะ
ครับ เอาเต็มๆในเด้อพี่ประกายงวดนี้
จังว่านั่นล่ะ
ครับ
คาดเอาก็คาดก็เล่นจักน้อยเฮาก็เล่นจักน้อยหวังจะเข้าตามตัวตรงๆให้แน่
แม่น
รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
นั่นดอก เอา มาเข้าแนวทางเฮาอันเว้า จักน้อยเนาะพอ
ครับผม
จังมาเข้าแนวทางบ่แม่นว่าปรับเข้าแนวทางกับผู้ต้นฟังกับฟังได้กับฟังผู้ฟังบ่ได้ก็กดเลื่อนผ่านเบิ่งตัวเลขก็ไป
ครับผม
เอาว่างหลักร้อย
หลักร้อย
มาลงเลขบนเนาะเลขล่างเขาลงไปแล้ว
เลขล่างลงไปแล้วครับผมครับ
ระบาดนี้ไอ เอาไปแต่หลักร้อยก่อนเอาหลักร้อย0กับ5
หลักร้อยได้0กับ5ครับ
10บน7กับ9
10บน7กับ9
ไอ้หลักหน่วยนั่นมันฝากไว้แล้ว2 3 4
2 3 4
บ้านนี้ สิตัด4นะ
ครับผม
สิตัด4ไอ้เน้น2กับ3
ตัด4เน้น2กับ3
แต่ว่าถ้า FC มาก็เอานะแต่ว่าเข้าตัดให้มันหน่อยลงเนาะ
ครับผม
เอา2ตัวบน93
2ตัวบน93
73
73
จับให้2คู่แค่นี้แหละแต่ว่า ไอ้92จะของซื้อนอกรอบนะมักอยู่92
ถ้าพี่น้องมักกะเอาหมดเด้อครับผม92พี่ครับผม
แต่ว่าคันเลขมาอยู่จังที่กับเข้าอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเฮาจับให้มันหน่อยลง
ครับผม
เอา3ตัวบน593เม็ดเดียว
โอ้
มัก
593
593นี่ล่ะ
ครับ
เอาเม็ดเดียวโลด
เม็ดเดียว
เลข 3ตัวบนเน้น5หลักร้อยเน้น5
ครับ
หลัก10นี่เน้นเลข9แต่ว่าตัวกันก็คือเลข7
ครับผม
ก็เลยจับใจไอ้3ตัว593นี่ล่ะ
593เม็ดเดียวครับ
แต่ว่าไอ้เลขไอ้72นี่มันจะติดดับแต้มไหม แต่ว่าก็ FC มาก็เอาแต่ว่าเจะของว่าโอกาสมันหน่อยเพราะว่ากำลังวันเฮามัน9 3 4ถ้า7มากก็ต้องเอามาจับใส่
ครับ
73จะเด่นกว่าสิไหม
ครับผมให้ติดกำลังวันนำครับผม
ให้ติดกำลังวันบัดนี้ซึ่งกันเฮาจับ72สิเลขบ่ติดกำลังวันค่ะกำลังวันเฮามันมักเข้าบนล่างกะ มันก็สิอ่อนกำลังกว่าสิ ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็น93มากกว่าล่ะ
ครับผม
แต่ว่า92นี่จะซื้อนอกรอบเอาดอกมักสิซื้อแค่3คู่นี่นะ93แล้วก็92กับ73สิ
ครับ ถ้าประกบหมดก็สิเป็น6คู่นะครับผม
แม่จะประกบหมดเลยหกคู่แต่ว่า โอกาสมันยาก74สิมันยากไอ้ซึ่งเลขเขาเล่นเน้นปักหลักใช่ไหม
ครับผม
มันไปติดดับแต้มสายแข็งคนแน่เขาก็เลยว่าโอกาสมันยากอยู่เลข74น่ะมันติดดับคู่ก็เลยตัดให้มันหน่อยลง
แกนก็เลยคัดให้เน้นๆครับผม
นั่นล่ะ ก็เลย คาดว่าน่ะมัก93นี่ละตัวนี้เม็ดเดียวเลยเล็กพ่อได้รุ่นนะ
ครับ
ไอ้ซึ่งไอ้หลักร้อยนี่มันเป็นเลขเด่นบนเลขเด่นบน ยังเดินดีงวดที่แล้วมันจะเป็น4กับ9ซึ่งมาส้นเลข4ไอ้อีกสูตรอยู่แล้วนะก็เลย แบบเอาบริดึงเด่นมาเอาไปเอาเลขเอา1 2 3เนี่ยแม่
ครับผม
บัดนี้สรุปแล้วสูตรเนี่ยมันเข้าเลข4นะ
อืม
เฮาบ่ได้เอามาเด้มันเป็น4กับ9งวดที่แล้ว
ครับ
มันเป็นเลขเด่นบนบ่ได้ปักหลักงวดนี้ไม่ได้หากับ0แม่
ครับผม
วันนี้อีกสูตรหนึ่งจะได้7กับ2อ่ะถึงเอามาส้นที่1 2 3มันก็ได้5กับ0คิดว่าน่าจะมีที่ยืนนะ5กับ0นี่ก็เลยมัดใส่หลักร้อย
อืม
ที่มา20กับ5นี่ไหม
แต่ว่าก็ ต้องมีแบบกลับนำอยู่เนาะครับผมไม่จังไหน
บ่เพราะว่าอัน10หน่วยนี่มันบ่เด่นไหม
อ๋อ
เลข0กับ5น่ะคือมันติดดับแบบสายแข็งเพิ่น10หน่วยเลยล่ะนะ
ครับเอาไปไว้หลักร้อย
ก็เลยเอาไปส้นหลักร้อย
เพื่อ แมน
หลักร้อยมันเด่นอยู่ส้นอยู่หาบาทนี่ก็เลยมักหา
ครับ
จังว่าถ้าเลข0มาก็ ถ้าเขาซื้อติดไว้ก็ สิบ่เสียโอกาสเนาะถ้าว่าถึงแต่ว่า10หน่วยนี่คิดว่าบ่น่าจะนี่
ครับผม
เพราะว่าเลขไอ้2 3 4นี่มันไปส้นอยู่หลักหน่วยแล้วหลัก10บนเฮา6ตัวบ่มี2 3 4มันต้องเป็นหลักหน่วยงวดนี้
ครับ
นะ ก็เลยมั่นใจว่า 7กับ9น่าจะมาตัวหนึ่งหลัก10นะ
เพราะว่าก็เดินดีพร้อม นี่นะครับผมกับวิเคราะห์ให้กับพี่น้องที่ได้เห็นเป็น ที่มาที่ไปเด้อครับผมครับเลข นี่ ตัวเด่นตัวชนพร้อมเด้อครับผมครับเพื่อจะคิดเลขออกมาได้ครับพี่น้องเนาะต้องเบิ่งหลายๆสูตรชนกัน สูตรที่เดินอยู่ก็เอามาใส่ต่อครับผม อย่างเช่น หลักหน่วยนี่ ถือว่าสุดยอดนะครับผม10หน่วยตัวนี้ครับ บางหัน1 2 3ครับผมงวดนี้ได้2 3 4ครับ เอา มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ่ครับผม
อันเลขล่างเฮากับ ไอ้สองคู่เนาะสิว่างบัดนี้เลข93เนี่ยมันจะมาส้นอยู่ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่ากันว่าเอ้าเลขคือสิออกคือกันกะเฮากะหวังว่าสิเป็น12หรือเปล่าสินะล่างแหม
ครับผม
เฮาเลยกันไว้นะที่มันติดคู่
เลขล่าง
กับเก้า เก้าก็ว่าเขาเน้น1 12กับ9กับ93เป็นตัวกันไว้มันสิติดคู่บนล่าง
โอ้ปรับไม่เป็นเน้น12
เด่น12เพราะว่าสิว่างไว้มันสิมี12กับ93เนาะ
ล่อง 93 ครับผม
บัดนี้จะบ้ามาวิเคราะห์เบิ่งแล้ว1กับเด่นพอสมควรกันเลยคาดว่าน่าจะเป็น12มากกว่า
ครับ
แต่ว่า93เขาก็ติดไว้อยู่แล้วนะซึ่งเขาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ติดบนล่างอยู่แล้วเนาะ
ติดไว้อยู่แล้วครับ แม่นครับผม ซื้อลอตเตอรี่
เอาแค่นี้ล่ะ FC
ครับผม
ไอ้1กระเด็นอยู่พอสมควรนะเลข2กระเด็นราคาเก้ามันดังสินะเก้ามันดังหลายหลายทุกสำนักอ่ะ ย่านมันลบว่ะนะ
ครับ
เพราะว่าเลขมันชนกันหลายเนาะเลขเก้ากระเด็นพอสมควรอยู่แต่ว่าสิไม่ฮะบอกกันมากก็ถือว่าเฮาโชคดีละ
แม่น <laughs> โชคดีเฮียกันเลยครับผม
เพราะว่าขัดโมมากกับผิดหวังเลยแต่ว่าเลขมันเด่นเฮาต้องจับนะ
แม่นครับ
นั่นล่ะ
เอา ก็มาเชียร์กับศิลปกวนพี่ประกายซ้ำนี่เด้อครับผม ครับ
จ้า
ขอบพระคุณพี่ประกายสำหรับแนวทางเด็ดๆเพื่อพี่น้อง FC ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวก็มาเชียร์จะขึ้นให้เด้อครับผม เลข พี่ประกายเอาเลขบนก้อนครับพี่น้องเนาะครับ0กับ5หลักร้อยเด้อครับผมงวดนี้ เน้นไปที่5ครับ หลัก10บน7กับ9เน้นไปที่9หลักหน่วย2 3 4ครับเน้นไปที่2กับ3ครับ2ตัวบน9 3 7 3ครับ3ตัวบนเม็ดเดียว593ครับพี่น้อง593ครับ สำหรับเลขล่างเพิ่นจะมาปรับเปลี่ยนตัวเน้นนะครับผมที่เพิ่นให้1 2กับ93นี่ เพิ่นจะเน้น12ร่อง93ครับพี่น้องเนาะครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผม1 สิงหาคม68ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ